สวัสดีวันหยุดครับทุกคนทำไมแอดรู้สึกว่าวันหยุดมันมาไวจังเลย สัปดาห์เดียวแป๊บเดียวเองฮะ สงสัยแอดทำงานเยอะเกินไปฮะ เวลามันเลยผ่านไปไว อยากมีสัก10ร่างจังเลย อ่ะเดี๋ยวจะนอกเรื่องไป วันนี้มาอยู่กับ The Unknown ครับทำไมแอดรู้สึกเพิ่งเล่นเขาไปเลยนะ แต่พอไปดูอีกทีเกือบ2เดือนแล้วครับ งงเลยฮะ ตอนแรกคิดว่าสัปดาห์2สัปดาห์ perk ที่เอามาเล่นวันนี้ก็จะเป็นเสกตะขอขาวเนาะ แล้วก็จะมีตะขอขาวอีก2ตัว แล้วก็ตีเครื่องระเบิดอีกตัวนึงครับ อันแรกเข็มทิศหยัก เวลาที่เราเซอร์ไปแขวนตะขอขาวเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นเครื่องปั่นไฟที่ปั่นได้มากที่สุด 10 วินาทีเป็นสีเหลืองนะ แถมถ้าเกิดว่าเราไปแขวนตะขอธรรมดาเนี่ย ตะขอนั้นก็จะกลายเป็นตะขอขาวให้เราด้วย เล่น The Unknown พกตัวนี้มาเห็นเครื่องไหนเหลืองๆโดดไปเลยเนาะ อีกตัวครับ อันนี้ก็ตะขอขาวเหมือนกัน แท่นบูชาชั่วร้าย ตัวเนี้ยเวลาที่เอาเซอร์ไปแขวนตะขอขาวเนี่ย แล้วเราออกห่างจากเขามากกว่า 24 เมตร หลอด Energy มันจะเร็วขึ้น 20% เนาะ แล้วก็ของขวัญทางความเจ็บปวด ตัวนี้พกมาประจำเลย เวลาที่เราเซอร์ไปแขวนตะขอขาวเนี่ย เขาจะติดสถานะเลือดท่วมแล้วก็เวอร์วะ 90 วินาที แถมยังต้องซ่อมช้าแล้วก็ฮิวช้า 16% ไปตลอดทั้งเกม หรือจนกว่าจะบาดเจ็บอีกครั้งนะ และสุดท้ายครับไฟกระชาก อันนี้ก็พกมาประจำเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเราโจมตีธรรมดาแล้วเซอร์ล้มในระยะ 32 เมตรที่ใกล้เครื่องเนี่ย เครื่องนั้นจะระเบิดทันทีครับ และลดความคืบหน้าไปเลย 8% ต่อมาในส่วนของ add-on ครับ cooldown ของ teleport ตัวนี้จะไวขึ้น 5 วินาที แล้วหลังจากที่เรา teleport ไปแล้วก็จะทิ้งร่างเงาเอาไว้ 10 วินาที แถมร่างเงานั้นก็จะมีรัศมีความน่ากลัวของเรา แล้วก็รอยเปื้อนสีแดงทิ้งเอาไว้ด้วย เอามา combo กับแท่นบูชาเนาะ เผื่อเซอร์คนอื่นเขายังหลงว่าเราอยู่แถวตะขอครับ แล้วก็ add-on อีกตัว ตัวนี้เวลาใครกระจัดภาพหลอนของเราไปเนี่ย เขาจะติดสถานะตาบอด 60 วินาทีเลย โอเค ที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ หอถ่านหิน โอ้ยเนี่ยสภาพแอดประมาณนี้ทุกคน ปวดหลัง เกิดซะตรงกลางเลย ก็ต้องมุมนู้นอ่ะเนาะ ชัดเจนฮะ อยู่หัวมุมพอดี เกิดคนละมุม ไม่รอดฮะ เรามาบนเนินแล้ว เป็นน้องเฟิงคนแรก โอ้โห ตีหัวทับหลุด ไปไหนแล้วลูก เรียบร้อยฮะ แบบนี้ โล่งๆ ถูกต้อง กระโดด เอาไม่โดดเนาะ โอเค สวยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาช้าไปลูก โห นี่มีไฟฉายด้วย standby ตะขอขาวใกล้ๆพอดีฮะ รันต่อเลย อยู่ห่างตะขอไว้ทุกคน เลือดเขาจะได้ลดไวๆ มีร่องมีรอยมาแถวนี้แหละ เฮ้ย หลังลูก ข้างหลัง ข้างหลัง <laughs> ไม่เห็นเราเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลย ได้แผลฟรีแล้วทุกคนแบบเนี้ย บัตรลัดขึ้นด้วย ถูกต้องฮะ เป็นน้องรีเบคก้าเฉยเลย เอ้าอ๋อนี่ก็มาฮะน้องลาล่า เอ้า เปลี่ยนคนหน่อยเนาะ หนึ่งแผลแน่นอน ขอบคุณครับ ปึ๊บ โอเค รู้ทันครับทุกคน ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ สบายใจแล้วอย่า balance นะ แล้วเขามีไงทุกคนโดดปึ๊บ สวยลูก
มันจ้าซะเหลือเกิน
พับเลยไหมลูก ไม่เนาะ อ้าวไม่โดนให้หน่อยล่ะ ไม่โดดนะฮะน่าจะทันอยู่ สวยครับโอ้โหหลอกแล้วหลอกอีก หนึ่งแผลเนียนๆ ตะขอขาวใกล้ๆพอดีครับ โอเค อะไรระเบิด จ๊ะเอ๋ ข้างหลังลูก เอาไปดึงแผล ต่อเลยทุกคน เข้าไหม ไม่เข้าเนาะ นั่นแน่ โอเคมัวแต่มองหลังไงทุกคน ชนนู่นชนนี่หมดเลย โอเค ปึ๊บ โอ้โห อันนี้คือปั่นได้มากที่สุดแล้วเนาะ อะไรแวบๆฮะฝั่งตรงข้าม เป็นน้องเฟิงครับผม โอ้โห โยกดีซะด้วย ตีเลยแล้วกัน สวยครับจ๊ะเอ๋ มันทึบอ่ะเนาะ โอเค นู่นเลยฮะเหลืองๆ ไม่มีเงาเลยเนาะตรงนู้น ยังไม่เคยเดินไปเลยฮะ อ๋อเราก็จะเก่งเกินไง ปึ๊บ อ้าว จะไปไหนได้ล่ะ ลอยอยู่แถวเนี้ย นู่นฮะมีร่องมีรอย เป็นใครเอ่ย เรียบร้อยฮะดึงแหม น้องรีเบคก้า เดี๋ยวเอาเฟส2ที่น้องเลย ติดมองหลังน้องติดมองหลังฮะ เดินชนไปหมดแหละ โดด อ้าวเรื่อง ก็เขามองหลังตลอดเนาะ สวย ขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้โหติดเล่นไปทุกคน โอเค ขออภัย เฟส2น้องรีเบคก้าฮะ ตรงนี้ยังเหลืองอยู่เนาะนี่ไงจะเนียน เฮ้ยเอ้า ไม่เห็นเราจริงอะ ขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ยนึกว่าเห็นแล้วเมื่อกี้ น้องแกตื่นเต้นไปหน่อยเนาะมองผิดทาง โอเค กลับตะขอเดิมฮะ มันมีร่างเงาตรงนู้นเลย มาแล้วเนาะ สวยฮะ ใครมาช่วยเอ่ย เดี๋ยวเคลียร์ออกเลยฮะ อ๋อได้ใช้แล้วเนาะตายยาก ธรรมดาที่ไหน อีกทีฮะ สวย แฮะโอ้โหตาไฟมาเลย สายซุ่มเลยเนี่ยทุกคน เมื่อกี้ถ้าอุ้มไปนี่ตาบอดแน่นอน สวยครับ เอาหลอกเราด้วย เอาเรื่องอยู่เนาะ เรียบร้อยฮะ ยิงไปไหนก็ไม่รู้ กลับไปอุ้มก่อนทุกคน ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ เครื่องเหลืองๆอยู่ใกล้เลยเนาะ เดินธรรมดาฮะไม่ต้องโดด เหมือนสองคนนะ เอ้า สวัสดีครับโอ้โหฟุกจริงๆฮะ ว่าอยู่ต้องมีสองคนฮะมีรอยแยกไปสองทาง ถูกต้องครับ ไม่เอาด้วยหน้าต่างเดินธรรมดาเนาะ เอา เพิ่งมาเอาตอนนี้ขาก็ตายสิลูก โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยอีกท่านหนึ่งฮะ โอ้โหไม่โดนสักคนหลายใจ น้องคนนี้เป็นสุดแล้วนะน้องลาล่าเนี่ย เอาชมหน่อยไม่ได้เลย <laughs> เอาเรื่อง อีกสักทีฮะทุกคน ขอแก้ตัวหน่อย เขาขน เกือบไม่โดน ขอบคุณครับ เอาหูเดินไหมฮะ ถูกต้องครับ โอเค เฮ้ย อะไรแวบๆทุกคน โอ้โหดวงดีอีกแล้ว ไม่ต้องแอบลูก เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดึงแผล ถึงแน่นอน ขอบคุณครับ ดิ่งไปเลยเนาะ ต้องช่วยเพื่อนแล้ว โอเค วิ่งผ่านฮะทุกคน สวยครับ ปึ๊บ จ๊ะเอ๋ ตายยากคมกริบฮะ กระท่อมโลหิต สมนาคุณจากตี้นี้ฮะ มีอะไรเด็ดเนาะด่านนี้ โอเค เจอรอยเลย มีเสียงเท้าที่ไหน เอ้า โอ้โห อยู่กันเต็มเลยฮะ คนแรกได้แผลแน่นอน ขอบคุณครับ น้องเอด้า อ้าวนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว โดดปุ๊บ มาหาเองเลยก็ได้ฮะ ประตูมันปิดนะเนาะ โดด อ๋อ โอเค ปุ๊บ เฮ้ย เอา เจอใครละทีนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห หน้าต่างเดียว2คน แย่งกันเลยเนาะ อ่ะ เอาออกให้ฮะ อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย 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 สแตนบาย โอ้โห เกือบบอดทุกคน นี่ ข้างล่างเลย สวยๆ โอเค มี standby ก็ไม่บอก คนนี้เจ็บ พอดีเลยฮะ โซมา ปุ๊บ ผ่านไหมนี่ เอ้ยก็เป็นอยู่ เรียบร้อยฮะ ถูกต้อง ตะขอขาวพอดีเลยทุกคน โอเค ลอยใครอ้าวเควนติน ไม่ไปปั่นจริงอะ อันนี้สาย support เนาะ อ๋อ sprint แจ๋วแจ๋ว ปุ๊บ เออได้อยู่เนาะ ไม่ใช่เชือก เอออย่า เอานี่ดีกว่าฮะแผลเดียวสวยๆ เอาตายยากก็ไม่บอก ต่อเลยทุกคน ถูกต้องฮะอ๋อหลง สวยเครื่องระเบิดด้วย เฮ้ย พวกนี้ประมาทนะฮะ ลงมาปุ๊บฮิวเลย เออพอฮะ กลับมาอุ้มดีกว่า โอเค แขวนสองน้องเอด้าฮะ ทำไร ไอ้นี่ แตะไปเรื่อยเลยโอ้โหรีบช่วยกันด้วยฮะ เลือกไม่ถูกเลยทุกคน เฮ้ยอันนี้น่าจะทัน ขอบคุณครับ เดี๋ยวมองก่อนดูเหมือน standby นั่นไง ใช่ด้วย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ไปไหนแล้ว โอ้โห อันนี้ก็เก็บ sprint ไว้เนาะ เฮ้ยหนึ่งแผลขอบคุณครับ เควนตินเหมือนจะไม่ไปปั่นจริงๆทุกคน เป็นคนเอาด่านมาปะเนี่ย ว่าแล้ว ไม่ได้เลยไง อ้าว น้องเอด้ามาเฉยเลยฮะ เราเฟส2แล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปหนึ่งแผล เออ อุ้มเลย เอาสองไม่โดนไม่ได้ไม่ได้ แหมเราอุตส่าห์อุ้มให้สองแล้วอ่ะทุกคน จะเอาหน้าไปเสิร์ฟเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ ดูแล้วไม่ปั่นจริงๆฮะ พยายามช่วยอย่างเดียวเลย แล้วเลือกใครแล้วทีนี้ น้องเมก โอเคน้องเอด้าเนาะ เดี๋ยวเอาน้องเอด้าออกเลยฮะ ยังลูกยัง ยิงเฉยๆยังไม่ตีลูก โดด หลอกเราซะด้วย โอเค ไปหวันค่ะลูกสาว อ้าว นึกว่าตรงเนิน อ้าวแต่เจออยู่ดีครับ หนึ่งแผลโซมา เดี๋ยวเอาโซมาออกอีกคนนึง ตีดีกว่าทุกคน เขาไม่มีอะไรให้จุกแล้ว ตายยากไหม ขอบคุณครับ เดี๋ยว standby จำได้ ตัวหน้าต่าง ถูกต้อง อะไรนะตุ้มตุ้ม ปุ๊บ เรียบร้อยแบบนี้ ขอเลยไม้อ่ะ ขอบคุณครับ เอาหูเดินไปทุกคน ไม่ไปไหนจริงๆฮะ เหมือนน้องเมฆจะปั่นอยู่คนเดียวอ่ะ ล่วงแน่นอน ขอบคุณครับ เออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอามีของก็ไม่บอก สวัสดีครับ ไล่ไปทุกคน ไม่ได้องค์ไม่ได้อุ้มอะไรกันสักทีอะ support เยอะเหลือเกิน โอเค ได้แขวนแล้วเนาะเควนติน เล่นกับเควนตินทั้งเกมเลยฮะ support จริงๆ เอ้า เจอได้ไง เจออย่าบังลูก บังโดนตีนะ เดี๋ยวเคลียร์โซมาออกเลย ถูกต้องฮะ ปึ๊บ ทันไหมนี่ อ้าวเรื่อง อย่าบังอย่าบัง อย่าบัง โอ้โหเอาจริงป่ะ support ตัวจริงเลยนะเนี่ย อ่ะโอเค นอนต่อฮะ เผื่อมีแทงหลัง สวยพับเลยไหม ไม่พับเนาะ เรียบร้อยฮะ ถูกต้อง แล้วก็โซมา เรียบร้อยอีกคนหนึ่ง ปึ๊บ ไม้เมยน่าจะไม่มีแล้วนะทุกคน เราไล่สบายแล้วอะเนี่ยเล่นกันตรงนี้นานมากเนี่ยทั้งเกมเลย แล้วคือรักกันมากด้วยนะทุกคน ตรงนี้ไม้ไปแล้วนะ เรียบร้อยฮะ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เซ็นเซอร์ไปในตัว